ประจำวันเกิดนะ ตอนนี้นะคนเข้าไปกราบพระนอนไปชมพระนอนจำนวนมาก
น้ำตาจะไหลเลยครับพี่ๆไม่เห็นภาพ
ทุกท่านก็
ชาวต่างชาติมาทำบุญ
ไม่ต้อง รีบนะครับท่านใดไม่รีบก็มา
ที่ ประเทศไทยแบบนี้
ทำบุญก่อนนะครับ ต้นโพทองของเรา
นักท่อง
ก็ยังรอรับศรัทธาสาธุชนนะครับ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปใน
พระประจำวันเกิดนะเทวดานพเคราะห์ประจำวันเกิด
ที่อ่า
ก็ยังรอ
วิหารพระนอนยาวเหยียดเลยครับ
นะคณะศรัทธาสาธุชนนะครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือการต่อแถวนะครับ ยาวหลายร้อยเมตรเลย เพื่อที่จะให้ได้เข้าไป กราบ ขอพร
ท่านใด มากราบเทวดานพเคราะห์ประจำวันเกิดนะ
พระพุทธไตรญาติ ในพระวิหารครับ
เมื่อท่านหันหน้าเข้า
สุดยอดจริงๆครับ
ศาลาพระประจำวันเกิดนะครับ องค์แรกนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์วันจันทร์
สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ
วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน จอบเบิ่งสตอรี่ครับ
อ่านะครับเป็นพระประจำวันเกิด
ภาพบรรยากาศที่สุดแสนจะประทับใจครับ
อ่าฉะนั้น
เห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะครับเพราะว่า
การที่ ได้มีโอกาสนะครับได้บูชาเทวดาประจำวันเกิดเป็นเทวดานพเคราะห์
เราเป็นเจ้าของประเทศเนาะเห็นภาพแบบนี้แล้วยินดีปรีดารู้สึก
เทวดานพเคราะห์นะครับ
รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขที่ชาวต่างชาติ
นอกจากนั้นนะครับวัดโพ จะจัดงาน
มาเที่ยวบ้านเราแล้วเขายัง
สวดมนต์ ข้ามปีนะครับในวันที่สามสิบเอ็ด
มาร่วมทำบุญนะครับ มาร่วมทำบุญมา
นี้นะครับท่านใด
เอ่อเที่ยวชมแล้วก็มาร่วมทำบุญด้วยคน
ไม่ได้ไปไหนก็ขอเรียนเชิญมาที่วัดโพ
ที่
สวดมนต์ข้ามปีที่วัดโพ
วัดโพวันนี้แน่นเลยครับ
นะ
วันนี้ที่วัดโพมีงานนะครับ
มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโพเป็นใหญ่เป็นโตกันทุกคนนะครับ
จนถึงสิ้นปีจนถึงวันที่หนึ่งที่สองเลยนะครับนี่คือการต่อแถวเพื่อที่จะ
ตอนนี้ต้นโพของเรา
เข้าไปในพระวิหารนะครับ
มอง
แถวยาวเหยียดเลยครับ ส่วนวิหารพระนอนนู้นครับ อยู่ไกลๆนู่นนะครับ ต่อแถวกันยาวมากๆครับ ไม่มีย่อท้อครับ ขอให้ได้เข้า เนี่ยครับ ต่อแถวจนจนถึงนี่เลยนะ แล้วทางนี้ก็ยัง ทยอยทยอยมาอยู่นะครับ ก็ยังทยอยมาอยู่เรื่อยๆครับ คนเยอะมากครับ คนเยอะมาตั้งแต่ตอนตอนเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วฮะ คนก็ยังแน่นอยู่นะครับ ช่วงเย็นวันนี้มีงานครับ อีกสักครู่หนึ่งก็มี พิธีการเปิดงานร่มโพธิ์หลักชัยศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็จะมีพิธีการเปิดงาน นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ ภายในงานก็มีอาหารการกิน ครบครันครับ แล้วก็บริเวณ ทางออกของพระวิหารคนแน่นมากๆครับ คนเข้าก็ ทยอยเข้าไป คนออกก็ ออกมาประตูนี้ครับ คนเยอะจริงๆครับ อยากให้ทุกท่านชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า ช่วงสายบ่ายเย็นแตกต่างกันนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาจากที่ต่างๆครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
เราน้ำพุทธมนต์ทางนี้ก่อนได้นะครับ มาวัดโพแล้วเราน้ำพุทธมนต์ทางนี้ก่อนได้นะครับ เข้ามาทางนี้เลยนะครับ น้ำพุทธมนต์นะครับสองร้อยปีนะฮะ
ตรงนี้ก็
ทำบุญบริจาคใส่ตู้ได้นะครับ
พระคุณเจ้าก็
มาเลยนะครับเชิญเลยครับ
พรมพระพุทธมนต์ให้กับประชาชนที่มาวัดโพครับ เนี่ยครับ เยอะมากๆครับผู้คนหลั่งไหลมาเต็มไปหมดเลยครับ
เชิญเลยนะครับน้ำพุทธมนต์สองร้อยปีทางนี้เลยครับ น้ำพุทธมนต์สองร้อยปีด้านนี้ได้เลยนะครับน้ำพุทธมนต์สองร้อยปีก่อนนะครับ ทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับ
ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าของ ของพระวิหารนะครับ ว่าคนเยอะแค่ไหนครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ ได้เดินไปอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ เนี่ยครับ ต่อแถวนะครับ นักท่องเที่ยวต่อแถวนะครับ ก็ทยอยเข้ามานี่คือการต่อแถวเข้ามานะครับ โอ้เยอะมากๆเลยครับ ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนี่คนที่ออกมาจากพระ เอ่อ พระวิหารแล้วก็มารับน้ำพระพุทธมนต์ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ร่วมทำบุญด้วยนะครับ โอ้สุดยอดเห็นแล้วรู้สึกตื้นตันใจรู้สึกดีมากๆครับ กับสิ่งที่ได้เห็นก็คือชาวต่างชาติมาทำบุญกัน หนาแน่นเลยทีเดียวเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แน่นครับทยอยมาทั้งวันครับนักท่องเที่ยว คนเยอะมากๆเจ้าหน้าที่วันนี้ก็ทำงานหนักหน่อยครับ เพราะว่าโอ้ผลัดเปลี่ยนนะครับผลัดเปลี่ยนกันเลยนะครับ คนนักท่องเที่ยวมาตลอดครับ นักท่องเที่ยวมาไม่ขาดสายเลยครับ เนี่ยต่อแถวเข้านะครับพี่ๆครับ ผมไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้นะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาก็อยากให้เขาได้เข้าไปชม ความสวยงาม ความศักดิ์สิทธิ์ ความงดงามตระการตาของ องค์พระพุทธไสยญาติ ภายในวิหาร อย่างเต็มที่ครับ เราก็ไม่อยากจะเข้าไป รบกวนเขานะครับ เอาเก็บบรรยากาศข้างนอกให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ชมว่า วัน สิ้นปี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ที่วัดโพบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับ คึกคักจริงๆครับ แถวยาวเหยียดเลยนะครับ แน่นจริงๆครับวันนี้ ด้านข้างของพระวิหารก็มีบรรดา พุทธศาสนิกชน ชาวไทยชาวต่างชาติก็ มากราบไหว้ขอพรนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยว มาแล้วก็ต้องมาในตรงนี้ครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ พระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ ที่อยู่ภายใน วัดโพครับ มีความเก่าแก่ มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ เลื่องลือกันมาแต่ช้านานครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาครับ ทยอยมาทั้งวันครับ มากับกรุ๊ปทัวร์นะครับ มาส่วนตัว ก็มีนะครับ ตอนนี้เป็นทางออกครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ มารับน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
มาดูบรรยากาศ
เพราะว่าสิริมงคลนั้นเป็นคำที่ดีเป็นคำที่งดงามเป็นคำที่ประเสริฐ
ด้านหน้าอีกรอบนะครับนี่ครับเห็นไหมครับว่า ต่อแถวยาวมากๆ คิวยาวเลยครับ
ท่านใดจะ อยากได้
คิวยาวจริงๆ
ของวัดโพ จากโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดโพนะครับก็มาสอบถาม กับ อาจารย์เจ้าหน้าที่นะครับที่ให้การบริการนะครับด้านบริเวณด้านหน้าพระนอนนะครับ ท่านใด กราบพระนอนเสร็จแล้วทำบุญเสร็จแล้วนะครับก็เดินชมงาน นะครับเรามีสถานที่ ในการ จัดงานนะครับ หลายสถานที่นะหลายสถานที่นะ บริเวณ ต้นโพนะครับบริเวณหน้าพระมณฑป
คนแน่นเลยครับ
บริเวณ ศาลาการประเรียนนะครับลัดเลาะไปถึงบริเวณหน้าคดกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะ
เห็นแล้วน้ำตาจะไหลครับ เห็นแล้วตื้นตันใจครับนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้
หลายท่านหลายคนเป็นลูกของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เราก็ดีใจครับ อย่างน้อยๆ
ไม่รู้ว่าวัดโพนั้น
เอ่อ
มีพระรูปกรมหลวงชุมพร
บ้านเราก็ มีความ
ฉะนั้นแล้วต้องรีบ
มีอะไรดีๆหลายๆอย่างเนาะ
รีบไปกราบ
กลับคืนมา
เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ
การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักเช่นเคยระบบเศรษฐกิจมันก็เริ่มดีเรื่อยๆครับ
ไฮไลท์นะครับในบริเวณนี้นะครับ
เราก็
ก็คือ
เรามันมีผลกระทบต่อชีวิตเราด้วย
พระประจำวันเกิดนะ
นะครับ
และเทวดานพเคราะห์ประจำวันเกิดของท่าน
เห็นนักท่องเที่ยวมาเราก็รู้สึก
นะท่านใดอยากรู้ว่าตัวเองต้องบูชา
ภาคภูมิใจครับ
เทวดานพเคราะห์องค์ไหน นะครับเรามีจุดประชาสัมพันธ์มีป้ายบอกนะหรือเรามองเข้าไปที่
คนเยอะมากๆครับ
องค์ พระประจำวันเกิดเราก็จะเห็นนะ
ก็ทยอยทยอยมาแล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนักท่องเที่ยวก็เที่ยวตามจุดต่างๆ
ว่าวันอาทิตย์คือองค์ไหน
คนมา
ครับเมื่อท่าน
จากด้านนอกแล้วจะเข้าพระวิ
มองเข้าไปที่
อ่าภายในวิหารพระนอนก็ต้องมาต่อคิวตรงนี้ครับ
ศาลาพระประจำวันเกิดนะครับองค์แรกเป็นวันอาทิตย์นะครับ
มาจากประตูไหนก็แล้วแต่ก็ต้องมาต่อคิว
องค์ที่สองวันจันทร์ องค์ที่สามวันอังคาร
นะครับ
องค์ที่สี่ วันพุธ
สุดยอดจริงๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่รับชมนะครับ
ที่ห้าวันเสาร์ วันพฤหัสบดีท่าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีคร
นะครับ ก็ครบตามวันเกิดของท่านั
บ
นะ